สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Vintage Hit Song ทาง FM 99.5 AM 1521 กิโลเฮิรตซ์และทางทีวีออนไลน์ เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 วันนี้พบกับผมรุ่งทร รัตนคำนะอีกเช่นเคย วันนี้เรานำเรื่องราวสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมผู้ฟังไปพร้อมๆกับเรานะครับ สำหรับช่วงแรกในวันนี้นะครับ คือช่วงของพักรบพบพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดตรวจติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นะได้ตรวจ ในระยะที่ 1-6 นะฮะในการบังคับใช้ 5 มาตรการหลัก การป้องกันโควิด -19 ซึ่งไปตรวจมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะ คือพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการเนี่ย มีความเข้าใจแล้วก็มีความร่วมมือเป็นอย่างดีนั่นเองนะแล้วก็สถานประกอบการที่ไปดูมานะฮะ ก็ไม่มีการจ้างแรงงานต่างด้าวเป็นอย่างใดนะฮะและทั้งนี้ชุดตรวจก็ยังมี ให้คำแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องของการ ป้องกันอย่างเคร่งครัดนะฮะ ตรงนี้อยู่ที่ร้านสะดวกซื้ออำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะทางภาคใต้ของเรา เดี๋ยววันนี้เราจะมาว่าถึงประวัติ ความเป็นมาวันนี้ก็เป็นวันวันหนึ่งเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นวันอะไรนะในช่วงหน้าเดี๋ยวตอนนี้พักกันก่อนสักครู่ครับ